เด็กๆนะครับใครที่ได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมาทำตุงแบบนี้นะครับตุงแบบนี้เราเรียกว่าตุงไส้ หมูนะครับอันนี้ตุงไส้หมูเราจะใช้ในงานบุญต่างๆนะครับแต่ว่าบ้านของเราเนี่ยก็จะนิยมใช้ในวันสงกรานต์นะครับเราจะไปตักทรายใช่ไหมตักทรายเข้าวัดไปสร้างเจดีย์ทรายแล้วก็คนคุณปู่คุณย่าของพวกเรานะครับก็จะนิยมเอาตุงตรงนี้ไปปักบนยอดเจดีย์นะครับนะก็จะเป็นประเพณีที่เราสืบทอดต่อกันมาเนาะเป็นงานเป็นเกี่ยวกับตุงเทวดานะครับจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าเรามาทำบุญเรามาช่วยนะครับขนทรายเข้าวัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาเนาะมันเป็นตุงงานมงคลนะครับอ่าบ้านเราก็จะใช้ในวันสงกรานต์นะครับเอาไปตักทรายนะครับตักทรายแล้วก็เอาไปปักนั่นเองนะครับวันขึ้นปีใหม่ ใช้ทรงกับที่นักเรียนพับเรือลูกอ่า